สวัสดีครับ จาก EvoEP 4x4 นะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถตัดหญ้ารุ่น Eco นะครับ เป็นเวอร์ชัน Eco ที่จะทำออกมาราคา 49,000 นะครับ ก็จะมีกล่อง control เหมือนเดิมนะครับ เป็นของ Monster Drive ทั้งหมด ตัวนี้ตัวโครงรถนะครับทำภายใต้อนุสิทธิบัตรการออกแบบที่จดไว้นะครับผม ใช้เวลาเกือบ 2 ปีนะครับ กว่าจะได้อนุสิทธิบัตรฉบับนี้ออกมา สิ่งที่แตกต่างระหว่างรุ่น Eco กับ Standard นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ ถ้าเป็นตัว Standard เนี่ย เราจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียม NMC นะครับ ขนาด 66 แอมป์ แล้วก็แบตสตาร์ทเป็นลิเธียมเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Eco เนี่ย เราจะใช้แบตรถไฟฟ้าก้อนสีเขียวนะครับ ขนาด 20 แอมป์ แล้วก็สิ่งแตกต่างอันที่สองก็คือตัว cover เหล็กที่จะครอบกล่องนี้ครับ ก็จะหายไป ที่จะกันแดดกันกระแทกจากด้านบน แล้วก็สามก็คือตัว roll bar สแตนเลสตัวนี้นะครับอาจารย์ไม่ใส่ จะใส่สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ แล้วก็สี่ก็คือเรื่องของตัวรีโมท เป็นรีโมทรุ่น handheld ตัวเล็กๆ จิ๋วๆ มีสายคล้องมือนะครับ ไม่ต้องกลัวร่วง โอเค แล้วก็การใช้งานในขั้นต้นนะครับ รอนเบรกเกอร์ด้านข้างจะมีหน้าจอบอกโวลต์แบตเตอรี่ให้เราดู ผมสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่เป็นปุ่มดับเครื่องหรือว่าเป็นปุ่มฉุกเฉินนะครับ ถ้ากดแล้วรถจะดับ รถวิ่งไม่ได้นะครับ ส่วนรีโมทนะครับ เรากดปุ่มนี้ในการเปิดขึ้นมา ครับผมก็การบังคับก็โยกเดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ง่ายๆนะครับ แค่มือเดียว ตัวนี้มีฟังก์ชัน Cruise Control นะครับ พอความเร็วเรียบร้อย รถเราไม่ต้องบังคับอะไรเลย ปลดล็อกก็พอ cruise ออก ตอนเราบังคับ Cruise Control นะครับ ยังสามารถควบคุมการเลี้ยวได้นะครับ ถือว่าเจ๋งดีครับ มีปุ่มดับเครื่องนะครับ ปุ่มนี้ สายคล้องมือไม่ต้องกลัวเลยครับ ใช้งานง่าย ตัวนี้ราคา 49,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ทักสอบถามได้ 0863328481 จาก EvoEP 4x4 ขอบคุณครับ